สวัสดีค่ะ เนี่ยก็มาบ้านกกตูมนะ กลับแล้ว อันนี้คือห้วยกระสะนะ แล้วกลับบ้านเรา เอ้า มันกดไม่ขึ้นเหรอ อ๋อ ต้องใช้เกียร์ถอยหลัง ทำไมท้องฟ้าบ้านเรามันสูงจัง นี่ ครึ้มฝนหรือเปล่า เขาเรียกว่าอะไร บรรยากาศยามแลง ตอนนี้ประมาณทุ่มหนึ่งนะ บ้านเราห่างกันประมาณ 3 กิโลนะ จากบ้านกกอกมาถึงบ้านกกตูมนี่ค่ะ อันนี้กลับจากกกตูม เอาหม้อหุงข้าวมาให้ช่างดูให้เนี่ย โอ้ ขอโทษ <laughs> ขี่กลางถนนเลย บ้านเราอะไม่ค่อยมีรถ ทำต้มยำไก่เมื่อเช้าเหลือ เอาไปแบ่งไปวัด แล้วก็ให้คนงานกิน แล้วก็เหลือก็เอามากินที่บ้าน ตอนเย็นนะ บอกตาโด่งเดี๋ยวหุงข้าวมา ก็เลยเอาหม้อหุงข้าวมาให้ช่างดูให้ บอกได้แล้ว ขอบคุณค่ะ ทำไม่เป็น ด้วยความที่ว่าเรากดแล้วกดเล่ามันไม่ได้ไง มาก็กลัวช่างไง <laughs> ได้แล้ว ก็เลยมาหมอ เห็นหลวงพี่กระแตไม่สบาย ก็เลยมาให้ยายดูให้ อันนี้เป็นโรงเรียนของเรานะคะ วันที่เท่าไหร่ ใครจะมาหนูยังไม่รู้เลยนะ ใครจะมาโรงเรียนบ้านกกตูม ยังไม่รู้เลย อันนี้เป็นโซนทางภูโกโล้นนะคะ ต่อเชื่อมบ้านเรา ภูเขาอ่ะ มันเป็นภูเขาบ้านหนูมันจะใกล้หมู่บ้านไง นี่สวยนะ ก้อนเมฆสองก้อนนี้คือหมายความว่าอะไร เออ โอ้ย ตกถนนใช่เนาะ <laughs> ก้อนเมฆสองก้อนอยู่ข้างหน้านี่หมายความว่า ไอ้แดงๆนี่คือสายฝนใช่ไหม เมื่อวานลุงลงกินน้ำหนูก็ไม่ได้ถ่าย เมื่อวานด้วยความที่เหนื่อยปวดหลังด้วย มาจากทุ่งนากับป้าดอนก็เป็นเวลา 18 นาฬิกาแล้วก็เลย เมื่อวานมาไวหรือมาช้า เมื่อวานพาป้าดอนเข้าบ้าน วันนี้ก็พาแกเลิกไวอยู่ได้ พาแกขึ้นไปเก็บพริกเอามะกอมา เพราะว่าวันนี้มี ว่าพรุ่งนี้พระมาจากกรุงเทพเนาะ ท่านพระมหาแก้วมา ก็เลยให้ป้าดอนอยู่รับพระ พาป้าดอนไปเก็บพริกเก็บมะเขือมา เพื่อจะเอาลงไปทำกับข้าว แต่ว่าถ้าเกิดไม่มีเดี๋ยวพรุ่งนี้ตัดหน่ออ้อย แต่หน่อไม้ก็เยอะแล้วนะ ไม่ได้ไปดูอาทิตย์หนึ่งสูงสูงหน่อไม้นะ สูงมาแล้วได้มาสองหน่อ เอามาแกง เนี่ยกลับไปนี่ก็แกงหน่อไม้กินข้าวได้ไหม หนูเห็นท้องฟ้าวันนี้แล้วทำไมท้องฟ้ามันเป็นสีนี้ไงหนูก็เลยอยากถ่ายให้แม่ๆดู <coughs> ก็พากันกรีดยางเลยนะวันนี้ฝนไม่ตกกรีดยางได้กรีดแล้วก็รอหยอดน้ำกรดเลยนะถ้าเข้ามาบ้านนี่ กลัวเอาไม่ทันนะฝนแน่มันจะมาตอนไหนก็มานะนี่ ไม่รู้ว่าเป็นคลื่นฝนหรือเปล่า รถใหญ่มาเข้าแคมก่อน <laughs> อันนี้เขาเรียกเข้าแคมนะเนี่ย อ้าวอย่าเปิดไฟสูงหลายค่อยเห็นอยู่ โอ้ต่อเหลื่อมตามากเลย รถบ้านนอกแล้วมันวิ่งไวไม่หนูรู้อยู่หนูก็เข้าแคมอยู่อันนี้จะเป็นเชิญทางภูผาแอก อันนี้จะเป็นเชิญภูหลวงนะนี่แม่สวยไหม <laughs> หนูชอบวิวตรงนี้นะสวยมากเลย เถียงนาเขา เอามานอนเฝ้าสวนยางสวนมันเขานะ เดี๋ยวจะไปดูตรงมุมป้ายบ้านกกอกตรงนั้นมันก็จะสวยนี่มันจะสวยอยู่มุมเมื่อกี้นี้กับมุมตรงที่ เถียงนาภูเด็ดภูดึงนะมันจะสวยเพราะว่ามันจะเป็นเหมือน อุ้มอะไรนะอุ้ง เขาวงกตเขาจะเป็นอุ้งเขาวงกตนะตรงนั้นน่ะมันจะเป็น เปรียบเสมือนว่ามันเป็นอ้อมค้อมของเขาวงกตเหมือนอยู่ในอำเภอเขาวงไง หนูดูแล้วโอ้มันก็ใช่เหมือนที่เขาตั้งชื่อจริงๆแหละ เนี่ยเริ่มเข้าตรงนี้แล้วหนูชอบ ตรงนี้มันจะเป็นลานกว้างสำหรับหมู่บ้านของเรานะ นี่จะเป็นทางภูโขลนภูหลวงภูเหล็กไฟ ภูเหล็กไฟเชิญนี้จะเป็นเชิญภูเหล็กไฟ เขียว ดูอีเกิ้งนี่แจ่มเลยแต่ว่าเหมือนฝนจะตกหรือไม่ตก เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ดำนา ดำอีกวันพรุ่งนี้แล้วก็ซ้ำตะกร้า ตรงนี้ลานบ้านพวกหนูมันจะกว้างนะ มุมตรงนี้มันจะสวย นี่ปลายบ้านกกอกของหนูนี่ตรงนี้มันจะเป็นมุมกว้างมองได้หลาย หลายมุมนะแม่ นี่จะไปทางนาหลวงเนี่ย ตรงนี้แหละใครๆมาก็จะถ่ายรูปตรงนี้นะคะบ้านกกอกของเรานะ โอเคบ้านของเราแล้ว กรีดยางแล้วเหรอไฟเขาอยู่มากรีดยางนะแม่ รถบ้านหนูมันวิ่งไวอ่ะน่ากลัว วันนี้หมาตายตัวหนึ่งแล้วรถเหยียบ แต่ว่ารถที่เหยียบเนาะก็มันไม่ได้วิ่งไวนะแต่หมาถึงคราวหมามันจะตายมั้ง ทำไมไม่เปิดไฟ <laughs> จะถึงบ้านแล้ว ตาม็อกจะว่าหนูไปไหนอะ ลองไปดูน้ำนา บอกตาม็อกไปเอาน้ำนาออกเด้อ กลัวหอยมันเลียงไงแม่ ดำเสร็จแล้ว ปล่อยน้ำออกให้ข้าวมันตั้งก่อน ดูเปิดไฟสูงๆ นะ โอ้โห หรือว่ารถเขาสูงแล้วเขาก็เปิดไฟสูง เยี่ยมมาก ทำไมเปิดไฟสูงจัง รถมันก็ไม่ได้สูงนะ โอ้ ไฟบ้านนอก สงสารคนที่มีรถเตี้ยเนาะ ถ้าเปิดไฟแบบนี้ไป ไปไหม เออ อะไรกัดตากู แมงอันนี้ โอ้ย ไม่ได้ใส่แว่นตานี่ อันตรายมากเลย กลางคืน แมงกัดตา เออ เดี๋ยวลูก เดี๋ยว แมงเข้าตา โอ้ย ไม่ได้ใส่แว่นตาน่ะ ยังไม่มาบ้านเหรอ ถึงบ้านแล้ว อะไร ขี้แมวหรือขี้ไก่ เดี๋ยว ฮะ แมงเข้าตา ถึงบ้านแล้ว แมงเข้าตา ค่ะ คลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ